สวัสดีจ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋า วันนี้จะพามาชิมส้มตำแต่เช้าเลยนะวันนี้ ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง มีปลาดุกย่างด้วยนะจ๊ะ ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง หวัดดีแม่ค้า หวัดดีจ้า
ไอแบบแบบ
<laughs> อัปเดต อัปเดต
อัปเดตอีกแล้วเอาไหนกี่ห่อ
ส้มตำพร้อมยัง
พร้อมแล้วจ้ะ
โอเค
ห่อเดียวค่ะ
นี่มีหลากหลายเลยนะจ๊ะ มีส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่างร้านเดียวกันนะจ๊ะ
หนึ่งสอง
ร้านเดียวกันเลย
ห้าสิบห้า
โครง ชอบแทะโครง เนื้อไม่ชอบ ชอบแทะโครง
นั่นแหละอร่อย
จ้า
อุ่นไหมล่ะ
อุ่น
อ่ะเอาไว้เดี๋ยวจะอุ่นให้
จ้า อุ่นร้อนๆเลย นี่คุณผู้ชมจ้า ชอบแทะกระดูก
เอา อุ้ย
ชอบแทะกระดูกอะจ้า มีไก่ ปีกด้วย ร้อนๆเลยนะจ๊ะ มีปลาดุกด้วยนะจ๊ะ ยั่วๆเลย ปลาดุกปลาดุก เอาปลาดุกด้วยดีไหมจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ปลาดุกที่ร้านนี้ขายถูกนะจ๊ะ ตัวละสี่สิบบาท ตัวละสี่สิบบาท ตัวเบ้อเร่อเลย ขายถูกมากๆเลย ตัวละสี่สิบบาท ปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างจ้า สี่สิบบาท สี่สิบบาท ถูกๆเลยจ้า แล้วก็มีไก่ปิ้ง หมูปิ้ง เครื่องใน มีตุ๊ดด้วยนะจ๊ะ ตุ๊ด มีตุ๊ดด้วยนี่ ตุ๊ด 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 นี้เลย นี้เลย น่ากินมากมาย ยั่วยั่วจ้ะ ยั่วยั่ว นี่หมูปิ้งนะจ๊ะ หมูปิ้ง หมูปิ้งจ้า ไม้ละสิบบาทนะจ๊ะ สิบบาทสิบบาท ปลาดุกนี่ยังราคาเดิมอยู่ไหมโอ้โหสุดยอดมาก
มาเดิน
ยังราคาเดิมอยู่เลย สุดยอดมากเลยแม่ค้า
เศรษฐกิจไม่ดีขึ้นไม่ได้หรอก
ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง
คนไม่ค่อยมีตังค์
จ้า เดี๋ยวเจี๊ยบอุดหนุน อุดหนุนตัวหนึ่ง
นิดหน่อยอ่ะ
นี่คุณผู้ชมหนึ่งตัว หนึ่งตัวหนึ่งตัว สี่สิบบาทถูกมากมาย ถูกมากมายเลยอุ่นร้อนๆพี่เจี๊ยบเอาส้มตำรสจัดเลยนะ เอาพริกแห้ง
เปรี้ยวหวานจ้า
เปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวหวาน เผ็ดเปรี้ยวหวานไปเลย เอาเผ็ดกว่าทุกครั้งอ่ะ ยั่ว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  อุ่นร้อนๆอุ่นร้อนๆจะได้แซ่บๆจ้าอร่อยอร่อยนะจ้า อุ่นก่อนกินนะจ้าจะได้ร้อนๆอร่อยอร่อย
นี่ เดี๋ยวก็จะเป็นโสดแล้วนะ ไปดูข่าวเร็วๆยังไงล่ะจะไปเบิ่งแม่ ไปยินข่าวจากใคร ข่าวไง
เดี๋ยวเราไปดูแม่ค้าตำส้มตำกัน
ใช่เราโสด
แม่ค้าเมามอยอยู่
มันดีกว่ากินอยู่ไหมอะไรไหม
แม่ค้าเมามอยอยู่
โอ้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยว นู่นแหละถ้าเดือนนี้เงินหนูไม่พอก็น่าจะประมาณโบนัสหนูออกกรกฎาคมก็จะไปแล้ว ไม่ไหวแม่แย่ ไม่ช่วยเราเลย ตั้งแต่นี่ เอาแต่ตังค์แม่โอ้โหยาชูเยอะไม่ได้จ่ายตัง
ส้มตำเรียบร้อยแล้ว เรามาลงมือแซ่บกันนะจ๊ะ เจี๊ยบไม่กล้ารบกวนไงเขายืนระบายอยู่ นี่เลยนี่เลยยั่วยั่วยั่ว ยั่วยั่วยั่ว แซ่บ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  เรียบร้อยแล้วจ้าเรามาลงมือชิมกันเลยแซ่บแซ่บเลยจ้า แซ่บแซ่บด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆคุณผู้ชมจ้า ยั่ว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  ยั่วยั่วเลยจ้าตำปูปลาร้านะจ๊ะ มาอร่อยด้วยกันนะจ๊ะ
ไม่รู้สึกแหละ ต่างไม่ต้องใส่แล้วนะ
น้ำลายแตก
ต้องล้างล้างแล้ว
มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า มาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า
ใช่แค่ค่ะ
อืม
ดูสิ ใจสั่นตุ๊กตุ๊กเมื่อกี้เกือบโดนรถเอาไปกิน
อร่อย เผ็ดเปรี้ยวหวานอร่อยจ้า อร่อยมากเลย
โอ้
อืม
นั่น ป้า
ปีกไก่
เด็ดเด็ดเอาไปแค่นี้ก่อนแล้วค่อยทยอยส่งคืน ดูไว้ก่อน
อร่อย อร่อย
เป็นบอก เออเออชื่อนางมันบอก อืม นี่เป็นแก้จ้า นี่ทางบนมาเดี๋ยว
ส้มตำสั่งรสจัดๆเลยนะจ๊ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม สุดยอด
เก็บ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 เดี๋ยวจะไปตลาดต่อไปล้างตลาดแซ่บกว่าพี่เจี๊ยบ เอาอะไรจ๊ะ
อืม
ไก่ ค่ะ
อืม อร่อย
อาทิตย์ที่เขาอยู่กับแม่เขา
มัวแต่ก้มหน้าชิม
อยู่กับเองนี่แหละ
คนรู้จักทักอร่อยไหมพี่เจี๊ยบ อร่อย ชิมร้านไหนก็อร่อยไปหมด
แม่ดีจ้า นี่แกมีโทรศัพท์เดียว
อืม
โอ้บอกจ่ายค่ะ ไม่ได้ง่าย เออดูแล้วแหละ
เกี้ยงปลาดุกสี่สิบจ้ะ ข้าวเหนียวไหมคะ
ปลาดุกน่ะ
บอกบอก เกี้ยงไก่ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ไก่ตัวนึง
สี่สิบสี่สิบ
ไก่ต้มตำ
เดี๋ยว ข้าวเหนียวสองห่อก็ได้แค่
อร่อย
แล้วตำส้มของแกงปะ เอาปูปลาร้า
คุณค่ะ
เอาเผ็ด สี่เม็ด
เรียบร้อย อ่ะโอเค
ส้มตำแซ่บมาก ส้มตำแซ่บมากเลย แซ่บถึงใจ
ของที่บอก
อืม
ของตลาด ไม่ใส่ตลาด
เอาแม่ก็เย็นเลย
แม่
ซื้อหมอมาถากหญ้า
ช้างมองยังไง
ซื้อหมอมาถากอะไรวะซื้อหมอมาถากหญ้าให้หน้าบ้านท่านก็หลังบ้านนะแต่ทีนี้ไอ้พวกต้นกล้วยนี่ต้องให้คนที่เขาแข็งแรง
อืม
เออได้
เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ดอกบ่เฮ็ดบ่ได้ดอกตายก็แล้วกันแล้วหมอมาถาก
เดี๋ยวจะสอนกันไป
ภาระนี่ไปเฮ็ดไอ้ว่ามันพอเฮ็ดได้อยู่แล้วก็มานอนอยู่บ้านก็คือค่ะ
อืม
มันจะได้
ลองชิมปลาดุกนะจ๊ะ
ช้างที่ห้า
ปลาดุก
บ้านก็ นอนใกล้ไปใกล้มาแล้วทีเที่ยงเออแล้วทีนี้นะเมื่อคืนนะก็นอนบ่หลับไปแล้วนอนหลายเนาะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะหลานเกี้ยนทอนห้าบาท
ต่อเลยต่อเลย
เอาหมอมาปั้นคืนกับพี่ผม ส่วนอะไรก็ได้บาง
แม่ค้าขายดีแต่เช้าเลยนะจ๊ะ
คุณโน่นะเออ มันจะการตรงนี้ตลาดที่บ้าน
ทำคนเดียวด้วยไหนจะข้าวส้มตำไก่ปิ้ง
ไม่เอาลูกอันนี้ไม่เอา
อร่อย
ซอยไว้ถ้าเราซอยไว้แล้วของมันนั้น
ของมันเสีย
มันผสมเสีย
โครงไก่
เพราะเราไม่ได้ไว้ที่ขายแบบ ประเภทว่า
ซี่โครงไก่
อืม
อืม
เป็นเนี่ยที่เรา น้ำไล่เลยค่ะ น้ำเราแก๊สพวกนี้เขาแก๊ส แก๊ส
ใช่
มันก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่า
มัน save ตัวเองเออมัน
มันบ่รั่วมัน safety
save ตัวเองอืม
อืมนั่นแหละเอ็งหัวว่า
เพราะว่าถ้าเองหลงเองหลงมาเล่นหัวแก๊สขนาดมันก็บ่ไหลอืม
ใช่เนี่ย
ถ้าเองบ่ใช้งานมันบ่ไหล ใช่ถ้าเองใช้งานมันบ่ไหลมัน
มันดีที่มัน safety อ่ะ
safety ตัวเองบ้านเองก็ใช้นี่ละ
จิ้มแจ่ว
ที่บ้านเองก็ใช้นี่ละนี่
แต่ที่แก่ของเรา
อืมเพราะว่ามัน เด็กน้อยก็คนเข้าเนาะเพื่อหมอหลงบ้านแก้ว
อร่อย
เองก็ใช้นี่ละเองก็สั่งเอาบ้านบ้านลุงชีพนี่ละ
บ้านแกง
เออบ้านแกงนี่แหละ
ใช่แกง
เรานะใช่
อืม สุดยอด
เองก็เอานี่ละ
ส้มตำเผ็ดถึงใจ
เดี๋ยวค่ะ
ใส่ปูนึ่งด้วยนะจ๊ะ ปูนานึ่ง ปูนานึ่ง สุดยอด ชุดยอดเลย แซ่บถึงใจเลย
เวลาแห้งแล้วก็หมดบางได้ได้เบิ่ง
อืม
หรือว่ามันกำลังกู้ เมื่อวานนี้ว่าน้ำน้
รอดูมันเออ
ำกำลังจะกู้เลยด้วย
อืม
เมื่อวานนี้เลยเนี่ยเอาน้ำแล้วก็เอาแผ่นลงมาขัดดู มันก็เริ่มเข้าท่าอยู่
อืม
แกปวดแขนก็มัน
นี่ขายของแทนหัว เอาใส่กล่องนะ ที่เขาไปถูบ้านเขาไปซักผ้า
อร่อยมากเลยนะจ๊ะ ชื่อร้านบึงเจ้าเก่านะจ๊ะ อยู่แถวบ้านเหนือนะจ๊ะ อยู่แถวบ้านเหนือสีคิ้วนะจ๊ะ บ้านเหนือสีคิ้ว ร้านจะถึงก่อน ทางไปบึงสวนสาธารณะนะจ๊ะ
เขียวไปแล้ว จ้าจ้า เลี้ยว เยี่ยม
บึงสีคิ้ว
เออ เยี่ยม อืม เดี๋ยวมันจะเค็ม เอาอะไรลูก
เอาตำหอยดองจ้ะ
ดองเนาะ
แซ่บมาก
ไม่ได้เดี๋ยวได้ ตอนนี้ได้รู้ ไปไปน่ะเดี๋ยวไปหน่อยกินอ่ะ เป็นเนี่ยไปก่อน มันเป็นกรดไหลย้อนทิ้งเลยเนี่ย โอเค อ่ะร้อย อันนี้ที่เป็นของ
แซ่บสุดๆ
หนูใส่ถุงหรือกินนี่
ใส่ถุงจ้ะ
เอาเผ็ดไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานด้วยนะจ๊ะ
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
ลูกค้าก็มารัวๆเลยนะจ๊ะ แม่ค้ากำลังตำ โป๊กโป๊กโป๊ก ปลาดุกย่างก็อร่อยมากเลย อร่อยมาก จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว อืม ให้ดูแม่ค้าตำยั่วๆ ตำยั่วๆเลย เสร็จแล้ว เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะ แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ขอขอบคุณมากเลยจ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย